กระทรวงพลังงานเนี่ยก็เตรียมเสนอครม.ตรึงราคาไฟฟ้าอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า บาท เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกว่า สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศนะครับ ขอให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าการลดค่าไฟเนี่ยต้องทำอย่างระวังเพื่อให้สอดคล้องกับการคลังของประเทศนะครับ
อืม
โดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยก็เปิดเผยว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยเสนอแนวทางดูแลค่าไฟสำหรับกลุ่มเปราะบาง ก็จะให้อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วย
อืม
ครอบคลุมประชาชน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศหรือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน ใช้เงินจากงบประมาณกลาง สองพัน ล้านบาทนะครับในการตรึงราคาไว้ แต่ว่าต้องทำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากค่าไฟที่สูงขึ้น
อืม
ทั้งนี้เนี่ยผู้ที่ใช้ไฟตั้งแต่ สามร้อย หน่วยต่อเดือนขึ้นไปเนี่ยกระทรวงอยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางช่วยเหลือเหมือนกัน ภายใต้ สาม ปัจจัยที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อเสนอเข้าที่ประชุม
อืม
กรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติในวันที่ สิบสาม นี้นะครับ
ค่ะ
เกณฑ์ สาม เกณฑ์เนี่ยคือขยายเวลาชำระหนี้ค่าไฟให้กับกฟผ.ออกไปอีกหนึ่งงวด เพื่อแก้ปัญหาระยะสั้น ปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ แล้วก็กำหนดราคาขายก๊าซธรรมชาติของปตท.นะ แม้ทั้งสามปัจจัยทำให้ค่าไฟลดลง แต่ทุกฝ่ายก็พยายามหาช่องทางให้ลดได้มากกว่านี้ด้วยนะเพื่อให้ครอบคลุมทุกส่วน
ใช่เพราะ อืม เพราะว่าเขาก็บอกว่า
ครับ
เอ่อ รัฐมนตรีพลังงานก็ยอมรับว่ามัน มัน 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 มันแก้ยาก มัน มันทำได้ไม่ได้เต็มที่
แก้ยาก
เพราะว่า
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเขามีการใช้งบประมาณที่สูง โดยค่าไฟที่ลดทุก
อืม
สิบ สตางค์ต่อหน่วยเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายที่มีผู้ที่ต้องแบกรับภาระตั้งแต่
ครับ ครับอืม
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท
โอ้โห หนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่นล้านเลยนะ
ใช่ดังนั้นมันเวลาจะทำอะไรทีต้องคุยหลายๆฝ่ายเพื่อไม่ให้กระทบกันนะคะ